สาวน้อยผู้ถูกจ้องมองจากเพื่อนบ้านอย่างน่ารังเกียจ เนื่องจากปมเบื้องหลังของเธอที่โคตรจะโหดร้าย ยังไม่พอความซวยของเธอไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เมื่ออยู่มาวันหนึ่งดันมีเอเลี่ยนมาบุกบ้านของเธอซะงั้น และแม้กระทั่งเธอจะเดินทางไปแจ้งตำรวจ ก็แทบจะไม่มีใครสนใจเธออยู่แล้ว เหมือนว่าทั้งจักรวาลกำลังรุมล้อมทำลายเธอเพียงคนเดียว จนกระทั่งเธอได้กัดฟันสู้กับจักรวาลซะเองครับ และตอนจบของมันต้องบอกเลยว่าโคตรพีคและสะใจอยู่ไม่น้อยครับ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio วันนี้ผมขออนุญาตพาทุกท่านไปพบกับหนังที่สุดจะเซอร์ไพรส์สำหรับผมเลยเลยครับ หนังที่ตัวละครพูดทั้งเรื่องเพียงแค่ไม่กี่คำเท่านั้น แต่ก็สามารถสร้างความประทับใจให้กับผมได้มากเลยทีเดียวครับ ทั้งมิติของหนังและการให้ความหมายต่างๆ บอกได้เพียงแค่ว่าโคตรจะอินดี้เลยเลยครับ ถึงแม้มันจะอินดี้สักเท่าไหร่ แต่หนังก็ไม่ได้ดูยากเลยแหละครับ เป็นหนังที่ผมขอบอกว่าไม่ควรพลาดจริงๆครับ ซึ่งจะจริงอย่างที่ผมโม้ไว้หรือเปล่านั้น เราไปติดตามชมกับหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับ กับเรื่อง No One Will Save You ปี 2023 ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวของสาวน้อยสุดน่ารักสดใสที่มีชื่อว่า Prince ครับ โดยบ้านของเธออาศัยอยู่ห่างไกลจากผู้คน แทบไม่มีเพื่อนบ้านเลยสักคน ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้กระทบกับชีวิตประจำวันของเธอเลยสักนิด เธอร้องรำทำเพลงเพียงลำพัง ไม่จำเป็นต้องมีคนอื่นได้อยู่ด้วย เธอนั้นเป็นคนจำพวกที่เราจะเรียกว่า introvert ชีวิตที่สามารถขับเคลื่อนเพียงลำพัง แล้วถ้าเธอใช้ชีวิตเพียงลำพัง เธอจะทำงานอะไรล่ะ แน่นอนครับ introvert สามารถปรับตัวได้ เธอทำงานรับจ้างตัดเสื้อออนไลน์ครับ ลูกค้าจะออเดอร์ให้เธอผ่านออนไลน์ และเธอก็จะส่งพัสดุเหมือนกับที่เราเคยสั่งของเลยครับ เช้าของวันนี้ช่วงเวลาที่เธอต้องไปส่งของ ปกติแล้วเธอจะเป็นคนที่ค่อนข้างเนียบเลยครับ อะไรที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยเธอจะรู้ได้ทันที อย่างเช่นวันนี้ตรงสนามหญ้าของเธอ พบว่าหญ้าหน้าบ้านของเธอนั้นตายอย่างปริศนาเลยครับ แถมลักษณะหญ้าตายยังเป็นรูปร่างแปลกๆ ที่เหมือนกับเราทิ้งบางอย่างกลมๆไว้นานๆ จนหญ้ามันเหี่ยวและแห้งไปเป็นเหมือนรูปลักษณ์นั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างความหงุดหงิดกับเธออยู่นิดหน่อย เนื่องจากว่าเธอนั้นดูเป็นคนจะห่วงภาพลักษณ์ของบ้านครับ ทุกๆอย่างต้องดูเรียบร้อยและสวยงาม พร้อมต้อนรับคนมาตลอดเวลา ทั้งๆที่เธอเองนั้นไม่เคยมีเพื่อนเลยสักคน และก็เป็นปกติของคน introvert ครับ ที่มักจะมีอาการหวาดกลัวผู้คน ทางด้านผู้ชมของเรามีใครเป็น introvert กันบ้างครับ อาการนี้ย่อมมีกันทุกคนใช่ไหมล่ะครับ ใครมีกันบ้างลองคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ แอดคนหนึ่งก็เป็น introvert เช่นกัน แต่ว่าในกรณีของเธอนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ เธอนั้นพยายามฝึกการยิ้มให้คนอื่นอยู่ตลอด เนื่องจากว่าเธอต้องการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น เพียงแต่ว่าทุกๆคนที่เธอยิ้มไปนั้น กลับตอบกลับเธอด้วยสีหน้าที่บึ้งตึงกลับมา เสมือนกับไม่ยอมรับและไม่ยินดีในตัวเธอ หรือว่าเธออาจจะทำผิดบางอย่างร้ายแรงมาก่อน ก็เป็นจุดที่น่าคิดอยู่ไม่น้อยครับทำให้ในวันนั้นเธอเข้าไปในเมืองอย่างลับๆล่อๆ พยายามหลีกเลี่ยงสายตาผู้คน เข้าไปในเมืองเพียงแค่หย่อนพัสดุเข้าไปในตู้ไปรษณีย์แล้วก็กลับมาที่บ้านใช้ชีวิตลำพังตามปกติของเธอครับแต่กิจวัตรประจำวันที่เธอทำอยู่เป็นประจำอยู่นั้นสิ่งหนึ่งที่เธอทำไม่เคยขาดคือการไปหาเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอแต่ว่าเป็นคนที่จากไปแล้วครับนั่นคือแม่ของเธอนั่นเองเธอมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่หน้าหลุมฝังศพของแม่ซาร่าอดัมแม่ผู้เป็นที่รักของบรินซ์ขณะใช้เวลาอยู่หน้าหลุมศพเธอก็ใช้เวลาได้เพียงไม่นานแค่เพียงได้ยินเสียงผู้คนก็ทำให้เธอต้องหลีกหนีและกลับบ้านในทันทีช่างเป็นชีวิตที่น่าสงสารเป็นอย่างมากครับแต่ในระหว่างที่เดินทางกลับไปยังรถนั้นเธอกลับได้พบกับหญิงชายวัยกลางคนสองคนที่ดูจะรักกันและกลมเกลียวกันเป็นอย่างดีครับ จนเมื่อบรินซ์ได้กลับมาที่บ้านเธอได้ทำการเขียนข้อความไปหาบางคนซึ่งเป็นจดหมายที่ส่งไปถึงคนที่มีชื่อว่ามอสครับภายในจดหมายเล่าถึงเรื่องชีวิตประจำวันของเธอในวันนี้เธอได้พบกับพ่อแม่ของมอสทั้งคู่ดูมีความสุขและรักกันดีมากระหว่างที่เขียนข้อความอยู่ที่บ้านนั้นเธอก็ได้พบกับหนุ่มไปรษณีย์คนหนึ่งอาจจะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอเซอร์ไพรส์ในทุกๆวันได้แน่นอนว่ามันคือการสั่งของครับคนที่ชอบสั่งของย่อมเข้าใจเรื่องนี้ดีการเปิดกล่องพัสดุก็เหมือนกับการเปิดของขวัญแม้ว่าตัวเองจะเป็นคนสั่งเองแต่แม้แต่คนส่งพัสดุก็ไม่ได้ใจดีกับเธอเลยครับทิ้งขว้างกล่องพัสดุของเธออย่างกับเป็นของเล่นแต่เธอก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยครับกิจวัตรอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งโปรดปรานของเธอคือการเต้นเธอฝึกซ้อมการเต้นเพียงลำพังภายในใจคงแอบหวังอยู่ไม่น้อยเลยครับว่าสักวันคงจะมีคนมาเต้นรำอยู่ข้างๆถึงวันนั้นเธอคงอาจจะเป็นนักเต้นที่ดีสำหรับอีกคนหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่กันแน่โธ่วาสนาผู้ใดหนอโดยในกล่องพัสดุที่เธอได้รับมาในวันนี้สิ่งที่ว่านั้นมันคือชิ้นส่วนที่เอาไว้ประกอบของเล่นของเธอครับของสะสมบ้านของเล่นสุดอลังการของเธอเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอ enjoy กับการใช้ชีวิตเพียงลำพังครับก่อนที่เราจะได้พบเห็นกับเนื้อหาในจดหมายที่เธอได้เขียนต่อเธอเล่าถึงความคิดถึงที่เธอมีต่อมอสนี่มัน10 ปีแล้วที่เราไม่ได้พบเจอกันมันผ่านไปรวดเร็วเนาะแม้แต่สายที่โทรเข้ามาก็ไม่เคยรับสักสายจนผมเองก็เผลอคิดไปว่าเธอคงจะเป็นใบ้หรือเปล่าและเธอก็ใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังจนถึงตอนเย็นครับแสดงว่าเธออยู่คนเดียวจริงๆจนถึงตอนค่ำเนื้อหาในจดหมายเริ่มเปลี่ยนไปเธอนั้นได้พูดถึงความรู้สึกผิดที่มีต่อมอสและพูดว่าเธอนั้นคิดถึงมอสมากเพียงใดแม้แต่ตัวเธอเองก็ไม่สามารถยกโทษให้กับความผิดของตัวเองได้เลยนี่แหละครับชีวิต introvert ตอนเช้าสดใสร่าเริงดังพระอาทิตย์พอตกเย็นเงียบเหงาเหมือนพระจันทร์และจ่าหน้าซองจดหมายถึงมอสคอลลินส์เมื่อหมดวันก็กลับไปนอนตามวนลูปเดิมของเธอ แต่ทว่าในคืนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับเมื่อจู่ๆกลางดึกในคืนนั้นไฟทุกบานที่ถูกปิดไปหมดแล้วจู่ๆมันกลับเปิดขึ้นมาเองซะงั้นครับก่อนที่มันจะปิดไปอีกครั้งพร้อมกับเสียงดังปังเบรนท์สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะความตกใจเมื่อหันมองผ่านทางหน้าต่างก็พบว่าเป็นเพียงแค่เสียงของถังขยะที่กระทบกันอาจจะเป็นสัตว์ที่เข้าไปคุ้ยขยะก็เป็นได้ด้วยนิสัยส่วนตัวที่เป็น perfectionist เธอไม่อาจทนเห็นถังขยะที่ไม่เป็นระเบียบแบบนั้นได้มันทำให้เธอต้องตัดสินใจลงไปเก็บกวาดในจุดนี้ทำให้เธอได้พบกับสิ่งที่ผิดปกติจริงๆครับเมื่อพบว่าประตูหน้าบ้านของเธอมันเปิดขึ้นมาเองเสียงประหลาดที่ดังขึ้นมาไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นเสียงมนุษย์หรือสัตว์แต่ที่แน่ๆมันไม่ใช่ทั้งคู่เลยก่อนที่จะตามมาด้วยเงาที่รูปร่างคล้ายกับคนครับมันทำให้บรินซ์ถึงกับต้องสะดุ้งหากว่าเป็นคนที่มาดึกๆแบบนี้เขาคงจะมาด้วยความที่ไม่ประสงค์ดีแน่นอนแต่ว่าเมื่อเธอได้พบกับรูปลักษณ์ของมันกลับทำให้เธอยิ่งตะลึงและสะพรึงขึ้นไปอีกเลยครับรูปร่างที่ไม่คุ้นเคยไม่เคยเห็นมาก่อนสายตาที่จ้องใส่กันอย่างแปลกประหลาดก่อนที่มันจะเริ่มเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและตอนนี้บรินซ์ก็ได้เห็นรูปร่างส่วนหนึ่งของมันอย่างใกล้ชิดใกล้ชิดในแบบที่ว่า Full HD เลยเลยครับ วินาทีนั้นทำให้เธอต้องรีบหาอุปกรณ์ป้องกันตัวเท่าที่เธอคว้าได้ในตอนนี้คือที่หนีบผมแต่ความสามารถและการรับรู้ของพวกมันเหนือชั้นยิ่งกว่าทุกๆการเคลื่อนไหวของเธอเหมือนจะถูกจับจ้องไว้แล้วมันเริ่มปั่นป่วนเธอด้วยการทำให้เครื่องไฟฟ้ารวนและในที่สุดทั้งคู่ก็ได้เผชิญหน้าและได้ต่อสู้กันหากแต่ว่ามันมีพลังที่โคตรจะอันตรายเลยครับพลังสุดน่าทึ่งที่คล้ายกับ Star Wars ที่เราจะเรียกว่า The Force ครับพลังจิตที่ทำให้มันสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของมันได้ใช้พลังจิตเคลื่อนย้ายประตูใส่หน้าเธอเต็มจังวินาทีนั้นปรินซ์พยายามตั้งสติให้ได้เร็วที่สุดแต่ว่ามันก็ยังคงใช้พลังนั้นต่อไปเสมือนกับว่ากำลังดูดตัวเธอเข้ามาวินาทีนั้นทำให้เธอต้องพยายามหาสิ่งของเพื่อเกาะเอาไว้จนในที่สุดก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากพลังของมันมันใช้พลังเหวี่ยงตัวเธอกลับเข้าหามันอย่างรวดเร็วแต่ผลที่ได้กลับทำให้มันต้องตุยไปเลยละครับเนื่องจากช่วงเวลาที่เธอกำลังหาสิ่งของเกาะอยู่นั้นในมือของเธอดันมีชิ้นส่วนบ้านของเล่นที่ติดมือและมันก็แหลมเอาเรื่องจนเจาะเข้าไปบนร่างกายของเอเลี่ยนเป็นการคิวที่โคตรจะโชคดีแบบที่เธอตั้งตัวไม่ทันเลยเลยครับอาจกลายเป็นบุคคลคนแรกที่สามารถจัดการกับพวกมันได้ในคืนนั้นทั้งคืนทำให้เธอต้องช็อกยาวไปเลยครับนางช็อกด้วยใบหน้าที่แน่นิ่งแบบนั้นจนถึงเช้าเมื่อรวบรวมสติกลับมาได้อีกครั้งเธอกลับมาคิดอีกครั้งว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่ก็พบกับร่างของมนุษย์ต่างดาวอยู่ที่เดิมเลยครับในวันนั้นเบรนซ์ตั้งสติทำสิ่งที่ต้องทำในทันทีอย่างแรกคือการเช็คโทรศัพท์ว่ายังใช้ได้หรือไม่ผลปรากฏคือมันไม่สามารถใช้ได้สิ่งนี้ก็รวมถึงไฟฟ้าในบ้านทุกอย่างถูกดับไปหมดรถยนต์ก็เช่นกันครับปรินซ์เลยต้องอาบน้ำแต่งตัวและรวบรวมความกล้าทำสิ่งที่เธอกลัวที่สุดนั่นคือการเข้าไปหาผู้คนและบอกถึงสิ่งที่เธอได้พบเจอโดยการปั่นจักรยานเข้าไปในเมืองซึ่งเมื่อถึงอย่างในเมืองก็ดูเหมือนทุกอย่างจะปกติอยู่ครับผู้คนยังคงใช้ชีวิตตามปกติและยังคงทำสีหน้าบึ้งตึงใส่เธอตามปกติจุดนี้ยิ่งแสดงให้เห็นว่าทุกคนในเมืองนั้นรู้จักเธอดี และทุกคนก็รู้สึกกับเธอเหมือนเหมือนกัน ถ้าเป็นคนทั้งเมืองเกลียดเธอก็แปลว่าเธอต้องทำสิ่งที่เลวร้ายมาแน่ๆครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามหาคำตอบต่อไป แต่ว่าสิ่งที่เธอต้องทำในวันนี้คือการไปหาตำรวจและแจ้งความ บอกเรื่องราวสิ่งที่เธอได้พบเจอเมื่อคืน กระทั่งเข้าไปยังในสถานีตำรวจ เธอได้พบกับคุณพ่อและคุณแม่ของมอสที่ได้เจอเมื่อวานครับ ทั้งคู่นั้นช็อกกับการได้พบเจอกับเธอ และไม่ลืมที่จะดึงหน้าบึ้งตึงใส่เธอ ก่อนที่ผู้เป็นแม่จะถุยน้ำลายใส่เธอเต็มหน้าเลยแหละครับ ถึงจุดนี้ยิ่งอยากรู้เข้าไปใหญ่เลยว่าเธอไปทำอะไรมา ทำไมทุกๆคนถึงเกลียดเธอขนาดนี้ วินาทีนั้นเธอไม่มีกระจิตกระใจที่จะแจ้งตำรวจอีกแล้ว และหันหลังกลับไป จนเหลือไปเห็นรถบัสที่กำลังเคลื่อนเข้ามาในเมือง มันคงถึงเวลาแล้วที่เธอจะเปลี่ยนชีวิตใหม่ เมืองใหม่คงอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเธอ การเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนที่ไม่เคยรู้จักเธอคงอาจเป็นสิ่งที่ดี มันเลยทำให้เธอไม่เสียเวลาในการตัดสินใจ และรีบเดินทางขึ้นไปบนรถบัสในทันที แต่การเดินทางในครั้งนี้จำเป็นจะต้องผ่านเส้นทางเดียวกันที่เป็นบ้านของเธอครับ จนได้รู้ว่าในละแวกแถวๆบ้านของเธอนั้น ในตอนนี้ถูกเจ้าพวกเอเลี่ยนจัดการเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้ว ทุกๆอย่างมันเงียบเหงาไปหมด แต่ว่าเธอก็ไม่สนใจ เพราะเธอกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนี่ ระหว่างที่การเดินทางดำเนินไปสักพัก พนักงานบนรถเมล์คนหนึ่งกลับทำตัวลับๆล่อๆ พยายามนั่งใกล้เธอ แต่เธอก็หลีกเลี่ยงและเดินหนีออกมา ในที่สุดชายคนนั้นก็เริ่มเผยธาตุแท้ออกมาครับ ความผิดปกติของการส่งเสียงออกมาจากลำคอครับ เสียงสั่นสะเทือนที่ไม่ใช่มนุษย์ทั่วไปจะทำ รวมถึงการบวมบริเวณคอเวลาส่งเสียงนั้น เป็นสิ่งที่แน่ชัดว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับเจ้าพวกเอเลี่ยนครับ และพวกมันก็ไม่มีอะไรจะปกปิดอีกแล้ว และเสมือนว่าเธอเองจะเป็นเป้าหมายหลักสำหรับพวกมันเลยทีเดียวครับ เนื่องจากเอเลี่ยนทั้งสองตัวที่อยู่บนรถคันนั้น มันพุ่งเป้ามาที่เธอเพียงคนเดียว วินาทีนั้นเธอรีบวิ่งลงมาจากรถในทันที และวิ่งมุ่งตรงไปยังพื้นที่ที่เธอรู้จักใกล้เคียง ซึ่งที่ที่ว่านั้นมันคือโบสถ์นะครับ แต่เมื่อพยายามเคาะประตูโบสถ์ก็พบว่าไม่มีสักคนอยู่เลย จนเธอหันไปเห็นสุสานที่อยู่ข้างๆ เราจะได้พบกับสีหน้าของการปลงของเธอครับ แท้ที่จริงแล้วเธอกำลังเดินมุ่งตรงไปยังสุสานของมอสเพื่อนสนิทของเธอ ก่อนที่เธอจะน้ำตาไหลออกมาเอง เพราะด้วยความรู้สึกผิดที่อยู่ภายในใจครับ แต่เธอก็โศกเศร้าได้เพียงไม่นาน เมื่อได้มีกลุ่มก้อนเมฆสุดประหลาดเคลื่อนเข้ามาหาเธอทำให้เธอจึงต้องวิ่งไปอีกครั้ง และเหมือนจะเป็นทิศทางที่กลับไปยังบ้านของเธออีกครั้งครับ วินาทีนี้ทำให้เธอได้เห็นสิ่งที่กระจ่างมากขึ้น คือผู้คนที่อยู่ไกลระแวกบ้านของเธอนั้น ต่างรวมตัวกันและชูมือขวาขึ้นมาพร้อมกัน พร้อมกับลำคอของทุกคนนั้นเหมือนมีบางอย่างที่ผิดปกติอยู่ภายในนั้นครับ ทางเลือกในตอนนี้มีไม่มากอีกแล้ว กลับไปที่บ้านอย่างเดียวเลยครับ ครั้งนี้เธอก็พบกับร่างของเอเลี่ยนที่ยังคงอยู่ที่เดิม แต่ทว่าเธอกลับพบเบาะแสบางอย่างที่น่าแปลกใจ บริเวณปากของมันกลับมีบางอย่างที่เคลื่อนออกมาจนกลายเป็นรอยลากยาวออกไปนอกบ้านเสมือนกับว่ามีบางอย่างออกมาจากปากของเอเลี่ยนตัวนี้ครับแต่เธอพยายามหาจากโพรงหญ้าที่ลากออกมากลับไม่พบสิ่งสงสัยที่ว่าอยู่นั้นทุกๆอย่างต่างกดดันไปหมดกลุ่มเมฆก็เคลื่อนตัวเข้ามาอย่างบ้านของเธอจะไปไหนก็ไม่ได้อีกแล้วเหมือนฝนกำลังจะตกลงมาวินาทีนั้นเธอได้ตัดสินใจเข้าไปข้างในครับเตรียมสิ่งของทุกๆอย่างที่คิดว่าน่าจะเป็นอาวุธได้ไม่ว่าจะเป็นการต้มน้ำรอเอาไว้มีดพกเล็กๆที่เธอมีรวมถึงพยายามซ่อมแซมบ้านและปิดประตูทั้งหมดเพื่อป้องกันการโจมตีที่ใกล้เข้ามาณจุดนี้เราจะพบกับแสงวูบวาบที่มาจากนอกบ้านครับแสดงให้เห็นถึงพวกเอเลี่ยนที่กำลังใกล้เข้ามาครับและมันเหมือนจะเจาะจงที่บ้านหลังนี้อย่างจริงจังและตอนนี้ก็เหมือนจะถึงเวลาที่เหมาะสมที่พวกมันเลือกจะจู่โจมครับตะปูที่เธอตอกใส่พรมพยายามปิดกั้นบ้านณตอนนี้มันหลุดลุ่ยออกมาอย่างง่ายดายแน่นอนอยู่แล้วครับพลัง The Force ของพวกมันที่สามารถเคลื่อนย้ายตามใจชอบแม้แต่ตะปูตัวเล็กๆมันก็สามารถดึงออกอย่างง่ายดายได้เห็นพลังของมันแค่นี้ก็ถึงกับขนลุกแล้วล่ะครับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบนี้จะเอาอะไรไปสู้ก่อนที่หลังจากนั้นพวกมันจะเริ่มปล่อยแสงบางอย่างออกมาครับแสงสว่างจ้าที่ลอดผ่านหน้าต่างจุดประสงค์ที่มันทำแบบนี้ก็เพื่อนำร่างของเพื่อนที่ถูกเธอกำจัดไปดูดกลับไปในยานของพวกมันอีกครั้งและแสงที่ว่านี้คงจะคุ้นเคยกันดีกับหนังเอเลี่ยนหลายๆเรื่องลำแสงที่สามารถดูดกลืนผู้คนขึ้นไปยังบนยานรวมถึงอะไรก็ตามที่พวกมันต้องการดูดเข้าไปครับทางเลือกเดียวของบรินในตอนนี้คือพยายามหลบหนีและหลบซ่อนเพื่อไม่ให้พวกมันพบเจอแต่ด้วยขนาดบ้านที่ไม่ได้ใหญ่มากมายแน่นอนอยู่แล้วที่พวกมันสามารถหาเธอเจอได้อย่างง่ายดายแถมตัวนี้มันยังได้จะเอใส่เธอไปจังๆเลยครับเป็นอีกตัวที่มีพลังจิตเหมือนกับก่อนหน้านี้คำจำกัดความของเอเลี่ยนในหนังเรื่องนี้ไม่ได้ตายตัวไปนะครับถ้าสังเกตดีๆเจ้าตัวนี้จะมีความนิ่งเงียบและดูเหมือนจะมีอารยะคล้ายกับมนุษย์ครับพวกมันไม่ใช่เพียงแค่เอเลี่ยนที่จ้องจะเอาแต่ทำร้ายแต่พวกมันสามารถเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพที่เธอหวงมันคือรูปภาพของเธอและบรินซ์ทันทีที่มันได้เห็นมันหยุดนิ่งและคิดไปสักพักบรินซ์ได้ใช้โอกาสตอนที่มันแน่นิ่งอยู่นั้นรีบวิ่งขึ้นไปอย่างชั้นที่2และได้พบกับเอเลี่ยนอีกตัวหนึ่งครับซึ่งเอเลี่ยนตัวนี้ก็แตกต่างออกไปครับมันมีลักษณะเล็กมากกว่าตัวก่อนหน้านี้และนิสัยของมันแตกต่างจากตัวก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิงตัวนี้จะคล้ายกับสัตว์ป่ามากขึ้นที่เอาแต่มุ่งจ้องทำร้ายอย่างเดียวเห็นได้ชัดว่าตัวนี้ไม่ได้มีพลังเหมือนกับตัวแรกครับแต่มันจะใช้วิธีการต่อสู้เป็นส่วนใหญ่ประมาณว่าเป็นพวกกีกี้และลูกกระจอกประมาณนั้นครับซึ่งด้วยรูปร่างที่ไม่ได้เปรียบมากนักทำให้เธอสามารถตอบสนองการต่อสู้ได้ไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำร้อนในการตอบโต้หรือการใช้สิ่งของฟาดใส่มันซึ่งหน้าและเหมือนว่าเธอก็จะเอาชนะมันด้วยแหละครับก่อนที่ว่าการกระทำของเธอต้องสงบลงด้วยการที่มันใช้พลังแสงดูดอีกครั้งครับซึ่งต้องบอกเลยว่าพลังดูดของมันนั้นรุนแรงมากๆพลังมหาศาลที่ไม่สามารถต่อต้านมันได้เลยครับครั้งนี้บรินซ์เลือกที่จะทิ้งของเอาไว้และเลือกที่จะกระโดดออกมาจากตัวบ้านแต่ว่ามันคงไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยครับเพราะมีบางอย่างที่น่ากลัวและน่าขนลุกมากกว่ารอเธออยู่ข้างนอกครับให้ดูเองเลยละกันเจ้าตัวโคลนเอเลี่ยนแมงมุมตัวใหญ่ ความเร็วและความแกร่งที่โจมตีเพียงครั้งเดียวอาจจะตุยได้เลย แต่ว่าก่อนที่เธอจะได้เผชิญหน้ากับมันโดยตรง กลับมีร่างของมนุษย์ดึงเธอออกไปซะก่อนครับ ซึ่งมันคือร่างของชายพนักงานส่งพัสดุ ลากหัวของเธอออกไปที่ไหนสักที่ เพื่อให้ยานแม่ของพวกมันดูดร่างของเธอขึ้นไป วินาทีนั้นดีที่เธอสามารถต่อต้านได้ทันครับ เลยทำให้การดูดของยานแม่นั้นล้มเหลวไป ซึ่งยังไม่พอแค่นั้นเจ้าเอเลี่ยนแมงมุมตัวใหญ่ ก็รีบพุ่งเข้ามาหาเธอในทันทีครับ แค่เพียงการส่งเสียงคำรามก็หนวกหูจนต้องปิดไปเลยละครับ ทั้งนี้ยังไม่รวมถึงความเร็วและพละกำลังของมัน แค่เพียงการพุ่งเข้าไปก็สามารถทะลุรถยนต์ได้เลยครับ แต่เหมือนจะเป็นโชคดีของบรินอีกครั้งที่ทำให้มันติดอยู่ภายในรถ แขนขาที่ทะลุไปอย่างสเปะสปะ จนไม่สามารถหลุดพ้นออกมาได้ บรินใช้โอกาสนี้จุดน้ำมันที่รั่วไหลออกมาจากรถ แล้วก็ได้เป็นเมนูใหม่แมงมุมย่าง หรือปลาหมึกย่างก็ได้ครับ การจัดการกับเอเลี่ยนครั้งที่2ของเธอจะนับว่าเป็นดวงได้หรือเปล่าล่ะครับ นี่มันตั้ง2ตัว แต่ละตัวก็เบิ่มๆทั้งนั้น หรือว่าเธออาจจะไม่ธรรมดาอย่างที่เราคิดครับ หลังจากที่เธอจัดการกับเมนูปลาหมึกย่างไปเรียบร้อยแล้วลำแสงจากยานแม่ก็พุ่งเข้ามาจ้องจะดูดเธออีกครั้ง เสมือนกับว่ารอให้เธอเข้าไปยังในบ้านอีกครั้ง ก่อนที่ภาพจะตัดไปยังเจ้ามนุษย์ต่างดาวที่มีพลังจิตก่อนหน้านี้ครับ มันมุ่งเข้าไปหาเธอในห้องที่เธอกำลังซ่อนอยู่ แต่ห้องที่ว่านั้นมันคือห้องแห่งความทรงจำ จดหมายทุกฉบับที่เธอเขียนทุกวันถึงมอสต่างถูกแขวนเต็มไปหมดอยู่ภายในห้อง เสมือนกับเป็นห้องสารภาพบาปของเธอเลยแหละครับ ก็ความที่พูดถึงเพื่อนสุดที่รัก และความรู้สึกผิดที่ระบายลงไป และดูเหมือนเจ้ามนุษย์ต่างดาวตัวนั้นก็ดูจะสนใจกับสิ่งพวกนี้เช่นกัน แต่ว่าผลสุดท้ายก็คือบรินถูกลำแสงสีแดงครับ ลำแสงที่ทำให้เธอนั้นถูกแช่แข็งเอาไว้ ลำแสงสีแดงเหมือนจะแตกต่างจากลำแสงก่อนหน้านี้ครับ มันสามารถทำให้เธออยู่ในสภาพที่แช่แข็ง รวมถึงสามารถบังคับให้เธอลอยได้ตามอิสระ ตามที่พวกมันต้องการ เสมือนกับเป็นการพันธนาการที่ดีอย่างหนึ่งเลยแหละครับ ณ จุดๆนี้เจ้ามนุษย์ต่างดาวตัวนั้นก็เดินเข้ามาในห้อง ก่อนที่มันจะเลือกทำอย่างหนึ่งให้กับเธอครับ คือการปล่อยเจ้าปรสิตที่อยู่ในตัวของมัน เพื่อเข้าไปยังในปากของเธอ เสมือนกับผู้คนละแวกบ้านของเธอที่ถูกครอบงำโดยพวกมัน เห็นได้ชัดแล้วว่าเจ้าปรสิตพวกนั้นมีความสามารถในการควบคุมคนครับอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ อยากให้สังเกตตัวสัญลักษณ์ของเอเลี่ยนตัวนี้ครับ เหมือนว่ามันจะมีลายอยู่บนหน้าผากที่แตกต่างจากตัวอื่น ไม่แน่ใจว่าแสดงถึงอะไร แต่อาจจะบ่งบอกถึงยศถาบรรดาศักดิ์ของเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้ก็เป็นได้ครับ อันนี้แอดโมเองนะครับ กลับมาที่บรินที่ถูกเจ้าปรสิตเข้าไปในปาก จนภาพตัดไปอีกทีได้พบว่าเธอเพิ่งตื่นนอนขึ้นมาครับ หลังจากสะดุ้งบรินก็ยิ้มออกมา และคิดว่าตัวเองนั้นเพิ่งตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายครับ มองออกไปจากหน้าต่างทุกๆอย่างปกติเรียบร้อย เดินลงไปอย่างชั้นล่างบ้านของเล่นของเธอยังคงปกติ แปลว่าเธอยังไม่ได้ถูกจู่โจมจากพวกเอเลี่ยนจริงๆ เอ๊ะ หรือว่าหนังเรื่องนี้จะเล่นเราซะแล้ว กระทั่งเธอก็ได้พบกับอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมสบายใจขึ้นครับ ซึ่งสิ่งที่ว่านั้นก็คือมอสเพื่อนรักของเธอเองที่จากไปครับ สีหน้าของเธอนั้นดีใจจนเกือบจะเป็นลมไปเลย จดหมายที่เขียนระบายถึงคนที่ไม่อยู่บนโลกอีกแล้ว และตอนนี้เธอก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าของบรินซ์ ทุกๆถ้อยคำที่เธอเก็บไว้มาเป็น10 ปี กลั่นกรองออกมาเป็นเพียงคำพูดเดียว และเป็นคำพูดเดียวที่เธอพูดออกมาทั้งเรื่องเลยครับ ซึ่งมันคือคำว่าฉันขอโทษ และเธอก็ได้ใช้มือล้วงเข้าไปในปากของตัวเอง และปรากฏขึ้นอีกทีในเหตุการณ์ปัจจุบันครับขอบอกเลยว่าจุดๆนี้เธอแข็งแกร่งมากๆเลยครับ เธอสามารถล้วงปรสิตออกมาจากปากของตัวเองได้สำเร็จ และเธอก็พลาดทำปรสิตตัวนี้หล่นลงไปบนพื้น จนมันสามารถหนีออกไปและยานแม่ก็ปล่อยลำแสงใส่มัน ก่อนที่จะปรากฏเป็นการกระทำบางอย่างของพวกมันครับ สิ่งที่พวกมันทำคือการโคลนมนุษย์ขึ้นมา วินาทีนั้นปรินซ์ก็ทำได้เพียงแค่หนีออกไปให้ห่างที่สุด และเราจะได้เห็นว่าปรสิตนั้นคลืบคลานเข้าไปในปากของตัวโคลนครับ เมื่อบรินซ์หนีออกห่างจากพวกมันได้ประมาณหนึ่ง ถึงกับทำให้เธอแทบตะลึงออกมาเลยครับ เมื่อพบกับตัวเองที่อยู่ตรงหน้า ถือว่าเป็นสิ่งที่ฉลาดหลักแหลมครับ หากว่าพวกเราไม่สามารถจัดการกับบรินซ์ได้เอง งั้นก็โคลนบรินซ์อีกตัวออกมาให้กำจัดตัวเองซะเลย ซึ่งบรินซ์คนนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เมื่อเห็นหน้าก็จ้วงใส่ตัวจริงในทันที หากแต่ว่าบรินซ์ตัวจริงกลับพกมีดพกไว้ในกระเป๋าเสี้ยววินาทีนั้นบรินซ์ตัวจริงจัดการกับตัวปลอมได้อย่างง่ายดายครับ ตัวปลอมหรือจะมาสู้ตัวจริง ความเผ็ดมันคนละขั้นกันแล้วครับ แต่ถึงอย่างนั้นการต่อสู้ของเธอก็ออกมาด้วยสภาพที่เธอต้องสะบักสะบอม แผลสุดฉกรรจ์ที่ตัวปลอมทิ้งเอาไว้ เธอเดินออกมาตามถนนเพียงลำพัง และพบกับเจ้าเอเลี่ยนแมงมุมตัวใหญ่อีกครั้งครับ แสดงว่ามันยังมีอีกหลายตัวอย่างแน่นอนครับ ณ ตอนนี้มันรอบรินซ์อยู่เบื้องหน้าแล้ว แต่ครั้งนี้ก็โชคดีอีกครั้งที่ไม่ต้องเผชิญโดยตรง จะโชคดีหรือโชคร้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนื่องจากว่ายานแม่ของพวกมันได้ดูดเธอขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตอนนี้เธอก็ปรากฏขึ้นมาอยู่บนยานแม่ของพวกมัน ลักษณะภายในคล้ายกับพื้นที่ว่างเปล่า พื้นเป็นน้ำ โดยรอบๆจะมีแสงระยิบระยับออกมา ก่อนที่ไม่นานจะมีพวกมันปรากฏตัวออกมา 3 ตัวครับเดาว่าคงน่าจะเป็นเอเลี่ยนพวกขั้นสูงที่สามารถใช้พลังจิตได้ ทั้ง 3 ตัวกลับไม่ได้เลือกที่จะกำจัดเธอในทันที หากแต่ว่าพวกมันได้ใช้นิ้วสัมผัสไปที่หัวของบรินซ์มันทำให้บรินซ์ต้องเข้าไปในจิตของตัวเองครับ จิตที่ว่านั้นมันคือจิตแห่งความทรงจำที่อยู่ภายในหัวของเธอ ภาพฉายเก่าๆในวัยเด็กของเธอ ไม่ว่าจะเป็นภาพแม่ของเธอในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ความทรงจำที่เชื่อมต่อกับบ้านของเล่นของเธอ สิ่งนี้คงไม่ใช่งานอดิเรกธรรมดาของเธอ มันคือของเล่นที่แฝงไปด้วยความทรงจำมากมายของเธอและแม่ คงไม่ต้องสงสัยแล้วล่ะครับว่าทำไมบรินซ์นั้นถึงรักของเล่นพวกนั้นนักหนา ก่อนที่เธอจะพบกับอีกคนนั่นก็คือมอดครับ สิ่งนี้จะฉายไปถึงภาพความทรงจำสุดย่ำแย่ของเธอ ที่ทำให้เธอต้องมาเป็นแบบนี้จนถึงปัจจุบันครับ ปรินซ์จะได้เห็นกับความทรงจำที่พบกับพ่อของมอดนั่งคุกเข่าเสียใจกับเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น จนเธอเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ และได้พบกับเหตุการณ์ที่ทำให้เธอต้องจมปลักจนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งเหตุการณ์ที่ว่านั้นคือตอนเด็กครับ เธอและบรินซ์นั้นกำลังเล่นกันจนกระทั่งทะเลาะกัน แต่ว่าบรินซ์ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ในที่สุด เธอถูกมอสผลักจนกระเด็นลงไป วินาทีนั้นเธอคว้าก้อนหินขึ้นมา แล้วก็ได้พั่วใส่หัวของมอสอย่างเต็มจัง จนเป็นเหตุทำให้มอสต้องขึ้นไปบนสวรรค์เลยทีเดียวครับ สิ่งนี้ได้ไขข้อสงสัยให้กับเราแล้วว่าทำไมผู้คนในเมืองถึงเกลียดบรินถึงขนาดนี้ครับ แน่นอนว่าหลังจากนั้นเธอถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกร ในสิ่งที่เธอไม่ได้ตั้งสติและไม่ได้ตั้งใจทำลงไปครับ เธอเองก็รักมอสมากๆ ไม่งั้นเธอคงไม่รู้สึกผิดมาจนถึงปัจจุบันอย่างแน่นอน สังเกตได้จากที่เธอนั้นเขียนจดหมายถึงมอสตั้งแต่ที่เธอยังเป็นเด็กจนถึงปัจจุบันเลยเลยครับ ระบายถึงเรื่องราวแต่ละวันและความรู้สึกผิดเดิมๆที่เธอได้พลาดพลั้งทำลงไปกับเพื่อนรัก จุดนี้เราจะได้เห็นถึงมนุษย์ต่างดาวอีก 3 ตัวครับ ที่เป็นคนสัมผัสบริเวณหัวของบรินซ์พวกมันรู้เรื่องราวทุกอย่างของบรินซ์ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกผิด หรือชีวิตที่โคตรจะน่าสงสารของบรินซ์สิ่งนี้ทำให้พวกมันต้องกลับมาพูดคุยกัน ประชุมกันว่าจะเอายังไงกับอีนี่ต่อ หากปล่อยมันไว้ต้องอันตรายอย่างแน่นอน อันนี้แอดแปลมัวๆนะครับ ใครมันจะฟังภาษามนุษย์ต่างดาวออก จนสุดท้ายแล้วคำตัดสินก็ออกมาจากเบื้องบนของพวกมันครับ เมื่อทั้ง 3 ตัวไม่สามารถปรึกษากันได้ แสดงว่าพวกมันยังมีผู้ที่สูงส่งกว่า ซึ่งคนผู้นั้นนี่แหละครับที่เป็นคนตัดสินให้กับบรินซ์ในที่สุดบรินซ์ก็ถูกส่งลงมาจากที่เดิม ก่อนที่เธอจะหันขึ้นไปบนฟ้าและยิ้มกับไฟระยิบระยับ จุดนี้นางไม่ได้บอกเลยครับว่าบรินซ์เห็นอะไรตรงหน้า แต่ที่แน่ๆ เธอนั้นได้ยิ้มออกมาและหัวเราะมีความสุข จนภาพตัดไปในวันต่อมาครับบรินซ์กลับมาใช้ชีวิตตามปกติสดใสร่าเริงเพียงลำพัง แต่เมื่อเธอออกมานอกบ้านพบว่าเธอไม่ได้ลำพังอีกแล้วครับ ตรงหน้าบ้านของเธอมีคนมากมายที่เป็นเพื่อนละแวกบ้านแถวนั้น ทุกๆคนหันมายิ้มและโบกมือใส่เธอ ทั้งนี้ทุกๆคนยังช่วยจัดบ้านให้กับเธอด้วยแหละครับ ก่อนที่ภาพจะตัดไปยังงานเต้นรำที่เธอใฝ่ฝัน พร้อมกับหนุ่มผู้เป็นวาสนาของเธอ ชีวิตนี้มันเหมือนกับสิ่งที่เธอฝันมาหลายปี และในที่สุดฝันนี้ก็เป็นจริงครับ ก่อนที่ท้ายที่สุดหนังจะเฉลยให้เราทราบครับ ว่ายานพวกนั้นยังคงอยู่บนโลกแห่งนี้ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าคนพวกนี้เป็นใคร คนพวกนี้ถูกครอบงำโดยปรสิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับ ยกเว้นเพียงแต่บรินซ์ที่ได้ใช้ชีวิตตามที่เธอใฝ่ฝัน ซึ่งก็คือของขวัญจากพวกมนุษย์ต่างดาว ที่ตอบแทนชีวิตสุดซวยของเธอในอดีตครับ แล้วก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง No One Will Save You เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ ส่วนตัวแล้วขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไป 9 เต็ม 10 เลยละกันครับ ไม่มีอะไรจะพูดและผมเองก็ชอบมากๆครับ หนังเกรด B ที่คุณภาพขนาดนี้ไม่ได้มีให้เห็นง่ายๆเลยละครับ เพื่อนๆล่ะชอบกันบ้างหรือเปล่า ให้คะแนนหนังเรื่องนี้กี่คะแนนกันดี ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ และเช่นเดิมหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กับพวกเราสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของพวกเรา ก็สามารถสนับสนุนได้ผ่านทางช่องทางซ้ายล่างนี้ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางพร้อมเพย์หรือ True Wallet ส่วนใครที่ไม่ค่อยมีปัจจัยก็สามารถสนับสนุนพวกเราได้ ด้วยการกดไลค์และคอมเมนต์ให้กับคลิปนี้ เพราะมันจะทำให้คลิปของพวกเราแสดงผลให้กับคนอื่นๆได้มากขึ้นครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจากลาไว้เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่กับหนังเรื่องต่อไป ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาจนจบ Vester Studio ขอสวัสดีครับ